ครับผมสวัสดีครับลุงพร้อมครับ ครับก็วันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับลูกหลานคุณครูเตรียมพร้อมสำหรับการสอบโอเน็ตนะครับทั่วประเทศเลยนะครับ คิดว่าทุกสนามสอบก็คงจะมีการประชุมครูกรรมการผู้สอบนะครับก็สำหรับสพปนครพนมเขต2นะครับก็ดูรายละเอียดต่างๆว่าโรงเรียนใดเป็นศูนย์สอบนะครับโรงเรียนใดไปสอบที่ไหนบ้างนะตอนนี้ทางวัชโรจน์ชัยพิเดชนะครับผอ.สพปนครพนมเขต2นะครับได้แจกแจงรายละเอียดต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมสำหรับการสอบในวันเสาร์และอาทิตย์จะถึงนี้นะครับ31ถึง1กุมภาพันธ์มาที่ข่าวส่วนกลางนะครับทางท่านเลขากปท.นะครับดร.กมลรอดคล้ายนะครับได้ออกประกาศการสอบคัดเลือกบรรจุนะครับแต่งตั้งผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนซึ่งในช่วงนี้นะครับกำลังมีการรับสมัคร 26 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์นะเพื่อชิงกับตำแหน่ง 4,269 อัตราแต่ว่าดีที่ว่าสอบเขตใครเขตเรานะครับเพราะนั้นก็คุณครูเตรียมความพร้อมเต็มที่นะครับไปสมัครสอบ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับในกรณีนี้นะครับดร.กมลบอกว่าได้ส่งหนังสือเวียนนะครับแจ้งไปยังผอ.เขตทั่วประเทศนะครับเรื่องมาตรการป้องกันการทุจริตนะครับในการสอบคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารในสพท.ดังนี้นะครับมาตรการก่อนสอบนะเช่นมีการสอดส่องกำกับดูแลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รวมทั้งบุคคลภายนอกที่เข้ามาติดต่ออย่างใกล้ชิดนะครับโดยเขตพื้นที่อาจจะพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการป้องกันทุจริตการสอบคัดเลือกนะครับและก็มาตรการใหม่ๆอัปเดตล่าสุดนะครับเพิ่มเติมปีนี้ก็คือห้ามมิให้ผู้อำนวยการเขตรองผู้อำนวยการเขตผอ.สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษนะครับรองผอ.และข้าราชการในสังกัดสพท.นะครับเข้าไปเกี่ยวข้องหรือกระทำการใดๆที่มีเจตนาเป็นการกวดวิชาการจัดทำเอกสารจำหน่ายจ่ายแจก หรือกระบวนการอื่นใดนะที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้สอบคัดเลือก โดยสำนักงานเขตนะครับกำหนดบุคคลในทางลับนะเพื่อตรวจสอบกรณีดังกล่าวนะครับ เพื่อนครูที่ไปสมัครก็คงจะอุ่นใจกับข่าวนี้นะครับว่ายังไงก็ความสามารถนะครับ แล้วนอกจากนั้นสพท.นะครับกมลรอดคล้ายนะครับเลขาธิการสพท.บอกว่าในตอนนี้นะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้รับงบประมาณจัดสรรเงินสำรองจ่ายนะเพื่อดำเนินโครงการตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะที่3เดือนแรกประจำปี 2558 โดยเป็นไปตามพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังนะเพื่อฟื้นฟู เสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะครับตอนนี้ก็ได้งบมาประมาณ 6,800 กว่าล้านบาท เพื่อที่จะเป็นโครงการสนับสนุนปัจจัยพื้นฐานนะครับเป็นค่าซ่อมแซมอาคารเรียนลานกีฬา สนามฟุตบอลอาคารประกอบก็ดีเหมือนกันนะครับมายุคนี้นะครับมีเงินเขาเรียกว่ามาเป็นล็อตเป็นล็อตเอาโรงเรียนใดที่ได้ รับงบจัดสรรก็ลองตรวจสอบดูที่เขตพื้นที่การศึกษานะครับมาที่ข่าวเขตพื้นที่นะครับท่านมารุตอุบลสกรนะครับผู้อำนวยการสปปนครพนมเขต1แจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการทุกโรงเรียนบอกว่าคณะกรรมการจัดงานวันข้าราชการพลเรือนนะครับได้มอบหมายคณะอนุกรรมการได้พิจารณาคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2557 เพื่อเข้ารับเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติและว่าครุฑทองคำ ในวันที่ 1 เมษายน 2558 ที่ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเอาดังนั้นก็ทางเขตหนึ่งก็ประชาสัมพันธ์การคัดเลือกนะครับท่านผู้ใดสนใจก็เตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆส่งเขตพื้นที่นะครับโดยรีบด่วนเลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นทางมารุตอุปนิสกรนะครับยังแจ้งบอกว่าทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้รับแจ้งว่ามีผู้อ้างว่าได้ดำเนินการโครงการเรียนฟรี 15 ปีเป็นภาษาอังกฤษว่า The Idol Student นะโดยเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับกองทัพทั้ง 4 เหล่าทัพเพื่อนำนักเรียนไปเยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆของเหล่าทัพโดยเก็บค่าใช้จ่ายจากสถานศึกษาทางสปท.สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานบอกว่ามิได้ดำเนินตามโครงการดังกล่าวนะครับอ้าวนะครับอย่างนี้ก็มีเนาะ นอกจากนั้นท่านมรุตอุปนิสากรนะครับยังแจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนที่ได้รับบัญชีจัดสรรนะครับเรื่องงบประมาณ ค่าใช้จ่ายอย่างที่พูดเมื่อกี้นะฮะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเอายินดีกับหลายๆโรงเรียนนะครับตามบัญชีจัดสรรนะครับเขตหนึ่งนะครับทั้งเขตหนึ่งเขตสองก็ลองไปตรวจสอบดูก็แล้วกันนะครับมาที่วัชโรจน์ชัยพิเดชนะครับผู้อำนวยการสปปนครพนมเขต2แจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของการรายงานผล บริหารงบลงทุนรายการค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างนี่ก็ให้รายงานผ่านทางเว็บไซต์นะครับคุณครูที่รับผิดชอบรวมท่านผู้บริหารก็ตรวจสอบดูว่าเขตพื้นที่ให้รายงานในเรื่องอะไรบ้างนะครับซึ่งก็มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับปิดท้ายข่าววันนี้มาอีกแล้วนะครับสำหรับช่วงเทศกาลการเขียนคำร้องขอย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายงานการสอนนะครับประจำปี 2558 ซึ่งก็ยื่นนะฮะ2ครั้งใน1ปี 1-15 กุมภาพันธ์และก็ 1-15 สิงหาคม ก็ช่วงนี้ก็ 1-15 กุมภาพันธ์นะครับท่านคุณครูท่านใดที่ประสงค์จะขอย้ายก็ดำเนินการยื่นคำร้องเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับส่งภายในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ก็ยินดีล่วงหน้ากันแล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่เขียนครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ
ครับ ตำบลท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทนนะซึ่งมีคุณครูอ้วนคุณครูนกคุณครูโจท่านผอ.ทองอยู่ เตียงสกุลครับฝากขอบคุณคุณหมอทันตแพทย์ยุทธพงษ์ธนากรจักร ทันตแพทย์โรงพยาบาลท่าอุเทนครับที่มอบเงิน 2,000 บาท เพื่อเป็นทุนการศึกษาและอาหารกลางวันสำหรับโรงเรียนบ้านน้อยนาเหนือขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ครับและอย่างนี้ครับ บรรดาท่านผู้ปกครองที่อยู่ใกล้ๆนะ ลูกท่านเรียนหนังสือไม่เก่งอ่านหนังสือไม่ออก ซนเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับเอาไปฝากไว้ที่โรงเรียนบ้านน้อยนาเหนือครับเดี๋ยวลุงพร้อมจะมีวิธีการ เนื่องจากว่าไปประเมินทุก3 เดือนครับเด็กน่ารักครับพอเดินเข้าไปสวัสดีค่ะหรือว่า Good morning Good afternoon พิสูจน์ได้ครับโรงเรียนนี้ฮะ สอบโอโนตเอเน็ตอะไรต่างๆนี่ไม่แพ้ใครหรอกครับอันจริงๆครับไปฝากได้เลยนะฮะโรงเรียนบ้านน้อยนาเหนือนะครับตอนนี้มีอยู่40 คนอยากได้เพิ่มอีก ถ้ายังไงครับในช่วงของ5 นาที